สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นไดสตาร์ทนะครับผมตัวนี้ตัวใหญ่เป็นของ Isuzu D-Max ตัว 3,000 ตัวที่ผมเคยรีวิวอะไรไปนั่นแหละพอดีตัวนี้เขาถอดมาขายนะครับผมแต่หมายความว่าเขาไม่ได้ถอดแบบไอถอดเป็นอะไรเขาแกะเป็นขายชั่งกิโลมันก็เลยชำรุดเสียหายหน่อยนะครับผมตัวนี้ไอผม test ดูแล้วหมุนนะครับผมก็แรงดีนั่นแหละผมว่าใช้ได้ แต่พอดีไอตัวตูดของไอตัวกอกแกกเนี่ยตัวกอกแกกตัวเตะเนี่ยครับผมตัวก้นมันชำรุด แต่ระบบมันทำงานได้ตามที่ผม test นี่แหละ ตัวมอเตอร์ก็หมุนนะครับผมแต่ตัวต่อสายไฟตัวเขี้ยวต่อสายไฟเนี่ยก็โดนหักนะครับผมก็เอาไปเป็นอะไรก็แล้วกันเผื่อใครมีรุ่นนี้ก็เอาไปไอ้ยำใส่กันนะครับผมผมคิดว่าน่าจะแรงดีใช้ได้เลยตัวนี้ยังไม่พอนะครับผมแถมตัวนี้ไปด้วย <laughs> ตัวนี้คือตัวที่ผมรีวิวเมื่อวานนี่แหละตัวนี้ก็ไม่รู้ว่ารุ่นไหน ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมอาจจะเป็นที่สะพานไฟหรือถ่านนะครับผมเอาคู่นี้เอาไปเลยครับผมราคากิโล 490 รวมส่งชั่งกิโลมันก็ตกอยู่ประมาณ 390 นี่แหละเพราะว่ามันหนักประมาณ 7 กิโล390 ขอค่าส่งค่าเดินทางอีก100ไอ้490 รวมส่งครับผม ได้ของตามรูปนี้เลยสำหรับสายช่างสายอะไรนะครับผมช่างแดง101ไม่มีปลายทางนะครับผมโอนแล้วส่งเท่านั้นสวัสดีครับ